โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าจี้ใหม่กันนะครับก็คือเจ้าเอ่อ jetpack แกนแม่เหล็กนะครับก็ตอนนี้นะครับ จี เอ็ม ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับก็คือเป็นสองครั้งนะครับแต่ก่อนที่ จี เอ็ม ยังไม่แก้ไขคือมันใช้ได้ตลอดเลยนะคือผมไปลองมาแล้วคือมันใช้ได้ตลอดจริงๆเว้ยแล้วพอทีเนี้ย จี เอ็ม ก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับอัพอัปเดตเพื่อแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมตัวผมลองลองไปลองมาแล้วคือแม่งใช้วิ่งได้ตลอดจริงๆนอกจากมันจะไม่ออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้แก้มาแล้วนะครับเหลือสองครั้ง นะครับผมก็คือนะครับความสามารถนะครับเมื่อตบพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ แล้วก็ ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งแล้วก็เลือกย้ายไปยังพื้นที่นะครับแล้วก็มี เมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คโดยตรงนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูดหน้าหลังนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เอาไปเล่นกับดาร์คซิสแล้วกันนะครับก็เล่นเป็นดาร์คซิสสายล้มแล้วกันน่าจะแบบมันอยู่นะเอาลองไปเล่นดูนะครับไม่รู้ว่าน่าจะไหวแหละน่าจะไหว นะครับน่าจะมันดีอยู่นะเอาไปเล่นกับดาร์คซิสนะครับผมก็มีดูดเป็น jetpack ก็น่าจะมันอยู่นะครับผมอ่าโอเคนะครับก็ jetpack ก็เหมือนแบบแนวกันตรงกันตายแล้วก็มีดูดอย่างเงี้ยนะครับผม อืม ก็เดี๋ยวเล่นด่านอะไรดีอะเล่นอ่า arena แล้วกันเนาะ arena แล้วกันนะครับผม น่าจะไหวอยู่แหละจริงๆมันก็เล่นได้หลายตัวนะถ้าแบบเราอยากจะเอาไปอ่ะนะครับอืมเอาไปเล่นกับตัวอื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นเอาไปเล่นกับบีฮยองก็ได้อ่าเล่นเล่นกับบีฮยองได้เหมือนกันนะครับเพราะบีฮยองเนี่ยมี recharge เออแล้วแบบใช้เจ็ตพง jetpack วิ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับได้เหมือนกันนะครับไปเล่นกับบีฮยองก็ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเราจะไปเล่นกับบีฮยองดีกว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะครับ ไป อันนี้เอามาเล่นกับดาร์คซิสก่อนนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉัน
ไม่เด้งครับแล้วก็เบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนะครับได้ปะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผม อืม แล้วก็
ฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลงตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว สร้าง
เดี๋ยวผมจะไปที่ห้าแล้วกันนะครับผม ห้ากับเจ็ดอะไรก็ได้ปะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไม่ออก ไม่เป็นไร
สิบ
ใจเย็นนะเพื่อน <laughs> ใจเย็นนะ <laughs> ใจเย็นนะ แต่ผมว่าเอาไปเล่นกับด่านโลกก็ก็น่าจะมันดีเหมือนกันนะ
สิบสอง
เออเอาไปเล่นแบบสายวิกแบบกึ่งกึ่งล้มสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีดูดเข้าด้วยอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะ เออเดี๋ยวลองไปเล่นด่านโลกดูก็ได้นะไปเล่นวิกอย่างเงี้ย
ผ่อน
นะครับผม
คะ
แต่ลองมาเล่นล้มให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเล่นสักสองสามเกมแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเอาไปเล่นกับบีฮยองเกมนึงแล้วกัน อืมบีฮยองผมว่าก็น่าเล่นดีเหมือนกันนะ
เย้ พื้นที่ถูก
แล้วก็ ไปไหนดีอะเดี๋ยว มันทอยกลับหลังไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ตาฉันแล้ว
เราจะสิบสองไปก่อนแล้วกันเนาะ สิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับผม
สิบสอง
ดูดยากนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
<laughs> ดูดยากนะเนี่ย หกไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ดูดไปก่อนดูดไปก่อนดูดเข้าว่าเขามีหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ดูดยากมากโอ้โหไม่ออก อืมมาตรงนี้แล้วกันแต่ไม่เป็นไรเราน่าจะยังพอมี jetpack น่าจะยังได้อยู่มั้ง อ๋อดูดไม่เข้านะครับต้องไล่เตะป่ะ <laughs> ต้องไล่เตะแล้วเรามั้งผมว่านะครับต้องไล่เตะแล้วแหละเพราะว่าเขาไม่มีหมวกอะ ถ้าดูดอะคงยาก แต่จริงๆไปเล่นด่านโลกก็ก็ก็ work เหมือนกันนะแค่แบบเราเราอาจจะจะเปลี่ยนแบบแนว jetpack อะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนจาก jetpack โล่อาจจะเป็นแบบ jetpack ไอ้ดูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นตัวดูดอย่างเงี้ยเป็นตัว jetpack แกนแม่เหล็กดูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สิบสองไปก่อนแล้วกันครับ เตะไหม โอเคนะครับสวยนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
มา แต่จริงๆผมว่าถ้าเล่นเป็นวิกไม่น่าจะ work อะไม่รู้อะถ้าต้องเล่นเป็นวิกน่าจะ work นะจริงๆวิกกึ่งวิกกึ่งล้มสักนิดนึงเนี่ยมีดูดอย่างเงี้ยนะครับ อืม แล้วมันมีเตะด้วยมีดูดด้วยน่าจะทำลายโล่เร็วอยู่แล้วเพราะว่าถ้าตกแท่นอย่างเงี้ยมันก็สามารถดูดได้เลยอยู่แล้วดาร์คซิดนะครับผม
ตาฉันแล้ว
อืมถ้าตกแท่นอย่างเงี้ยมันสามารถดูดได้เลยอยู่แล้วนะเตะไปอีกหนึ่งทีได้ปะ
สิบสอง
โอเคนะครับเรียบร้อย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคนะครับเดี๋ยวไปใช้ jetpack เล่นๆด้วยนะเพราะว่ามันปรับใหม่แล้วแต่ก่อนมันยังไม่มีสองครั้งนะช่วงที่ผมเล่นนะ
ตาฉันแล้ว
ไปใช้เล่นๆแล้วกัน jetpack นะครับผม มาขอวิ่งเล่นซะหน่อยมา ชิว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
นะครับวิ่งเล่นวิ่งเล่นก่อนวิ่งเล่นก่อน
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผม
แลนด์มาร์ค
<laughs> มึงยังออกอีกเหรอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะ โอเคนะครับ มา เออแต่ไปบีฮยองก็น่าเล่นเหมือนกันบีฮยองก็น่าเล่น
นักลงทุน
อืมผมว่าลองเล่นกับบีฮยองอ่ะบีฮยองอีโวอ่ะนะครับผมน่าเล่นเหมือนกันนะครับ ใส่เป็นนี่เรามี jetpack แล้วมี recharge อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะ work เลยแหละ แล้วไหนอะบีฮยองผมอะ บีฮยองผมอยู่ไหนอ่านี่ครับบีฮยอง แล้วก็ไปเล่นประมาณเซตนี้แล้วกันนะครับอ่าเล่นประมาณเซตนี้แล้วกันน่าจะโอเคแหละ หรือจะเล่นเป็นรองเท้าโล่ดี อืม เล่นรองเท้าโล่ปะไม่หรอกเล่นรองเท้านี้แหละมา โอเค นะครับเล่นบอลทองนี่แหละ นะ เผื่อแบบว้าไปวิ่งวิ่งไปตัดเมืองเขาซะหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยไปไปเลยนะครับเพราะว่ามันมี recharge ผมว่านั่นค่อนข้างโอเคนะเผื่อแบบทอยพงทอยพลาดอย่างเงี้ยป้ายสีไม่ออกยังพอลุ้นเจ็ตอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจ็ตไม่ออกอีกก็ไม่เป็นไรแล้วกันแล้วมันก็มีดูดด้วยนะครับผมว่าน่าจะโอเค แต่ว่าก็เล่นได้หลายตัวนะลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับทุกคน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นจี้อีก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าไอ้ปืนอ่ะผมว่า
เข้าสู่อารีนา
ปืนตัด recharge อะผมว่าผมชอบเล่นไพ่มากกว่านะครับ ผมเลยไม่หาดีกว่าผมเล่นไพ่ดีกว่าไพ่มีเมืองแพงแล้วก็แบบมีรีชงมีตัดการ์ดมีรีเอ้ยมี
ที่ที่จะย้าย
มันมีหลายอย่างมีเลือกกันวิกได้มีอะไรได้ผมว่ามันดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สิบ ของกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เด้งปะสวยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค บอลทองกลับไหม
ตาฉันแล้ว
บอลทองไม่กลับนะครับไม่เป็นไร ขอเจ็ดไปก่อนแล้วกันนะครับ
เจ็ด
นะกลับไปก่อนแล้วกัน
พื้นที่ที่จะย้าย
เอากลับไม่ได้กลับไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมดูดออกโอเคนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะผมว่านะครับลองลองไปเอาเล่นในหลายๆตัวดูนะครับบางทีตัวที่ผมเล่นทุกคนอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังเล่นได้หลายตัวนะลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผม
สี่
เดี๋ยวรอบหน้าไปเล่นด่านโลกกับดาร์คซิดดีกว่า เผื่อแบบทอยพลาดอย่างเงี้ย
แลนด์มาร์ค
สมมติถ้าทอยพลาดอย่างเงี้ย jetpack มันมักจะมันมักจะออกก่อนป้ายสีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้ว jetpack หมดป้ายสีมันค่อยออกอะไรประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะ
สิบสอง
เขาใส่แปนอะไรอะ
เก้า
ใส่แปนกลับหน้าหลังเหรอ
ตาฉันแล้ว
ต้นสองใช่ปะ สวยนะกันนะครับสวยสวยสวยอยู่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เด้งไหมโอเคนะครับเด้ง มาดูดเข้ามาหน่อยมาดูดเข้ามาหน่อย
ตาฉันแล้ว
อืมเอาไอเดีย สี่ไปก่อนได้ปะเผื่อเบิ้ลโอ้โหสรุปไม่เบิ้ลนะครับ ทำไมยิงยิงธนูผมไม่ออกเลย เด้งสวย ดูดมา
สร้างแลนด์มาร์ค
เออมาดูดมาดูดมาดูดมาเพื่อนดูดมา แล้วก็กลับเมืองใช่ไหมแต่ผมว่าเล่นรองเท้าโล่จะดีกว่าวะ <laughs> เล่นรองเท้าโล่จะดีกว่าวะอันนี้มันจะดูดซ้ำกับที่มันดูดยากอ่ะ อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวโดดมาข้างหน้าต่อแล้วกันนะครับผม มานะครับผม เออค่อนข้างโอเคนะเอาจริงๆค่อนข้างโอเคอะผมว่า สมมติถ้าทอยพลาดก็ยังได้แบบเผื่อแบบเอาแบบ jetpack ไปวิ่งตัดมงตัดเมืองอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วมีดูดด้วยอ่ะนะครับ อืมหกไปแล้วเว้ย เรียกแล้วเขาจะเรียกเราแล้วปล่อย auto ไปแล้วนะครับ
เก้า
ยิงธนูออกมาดิ
ตาฉันแล้ว
ธนูออกไหม ธนูออกนะครับโอเคยิงไปสิบสองแล้วกันนะครับ จะได้ไปหาไล่ดูดเขาให้ตายนะครับผมแล้วก็เราก็สิบสองไปสิบก็ได้ไปเออสิบก็ได้ถ้าไม่อันนี้เจ็ดมา
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โหเจ็ดไม่ออกไม่เป็นไร
ใช้การ์ดป้องกัน
<laughs> ใช้การ์ดไป
แล้ว
สองไปนะครับ ถ้าออกสี่ก็ยังลุ้นเจ็ดออกอ่ะเออเจ็ดไม่ออกก็ช่างไม่เป็นไร อ่าเรียบร้อยน่าจะน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยนะครับแต่ไม่ตายนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูดซ้ำอีกทีนึง เจ็ดไม่ออกเฉยเลย
ยอด
อ้าวเรียบร้อยนะครับผมก็ลองไปเล่นดูได้นะผมว่าค่อนข้าง work นะอย่างเล่นกับบีฮยองก็ค่อนข้าง work นะครับอืม แล้วก็ผมว่าไปเล่นดับดาร์กซิดด่านโลกก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เล่นด่านโลกก็อาจจะใส่เป็น หมวกหุ่นไล่กา หรืออาจจะใส่เป็นหมวกไทเทเนียมก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็อาจจะเอานี้ออกแล้วผมก็จะใส่เป็นแนวแบบว่า ยังไงดีอะแล้วก็ใส่เป็นแนวกึ่งวิกกึ่งไอ้นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ถ้าเล่นด่านโลกอาจจะต้องใส่กันวิกหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่เรานะครับ อืม อาจจะใส่เป็นกันวิกก็ได้ กันวิกก็ผมอยู่ไหนวะ อ่าประมาณเซตนี้ก็ก็ได้นะ เพื่อแบบเกมยืดยื้อจะได้แบบ จะได้จบง่ายหรือว่าเราจะไม่ใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้ถ้าเรามีดูดอยู่แล้วเราคิดว่าเราไม่ต้องใส่หมวกไอ้นี่ก็ได้หรือว่าเราอาจจะใส่เป็นหมวกไทเทเนียมก็ได้คิดว่าอาจจะเอามากันตายอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ต้องหุ่นไล่กาก็ได้อย่างเงี้ย หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ นะครับผมอืมแล้วแต่เราอ่ะอยู่ที่ว่าเราจะแบบเซตไหนอ่ะถ้าไปเล่นด่านโลกนะครับ อย่าไปเล่นด่านโลกเขาด้วย ว่าอาจจะแบบว่าเราไม่มีโล่อย่างเงี้ยอาจจะอ่าตัวนี้มันไม่มีโล่แต่ตัวนี้มันมีดูดอาจจะต้องใส่เป็นหมวกไทเทเนียมอันนี้อย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าจะใส่หมวกขุนไล่กาก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบแล้วกัน แต่ว่าถ้าส่วนมากผมลงหลีกผมก็จะ หมวกขุนไล่กาแหละนะครับอืม เจอกับจีนี่นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
น่าจะดูดเข้ายากเพราะว่าเขามีหมวกนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มีหมวกไอเนี่ยหมวกเกี้ยวเพราะมันกันดูด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว นอกจากจะไล่เสกเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นถ้าเราไปเจอสายวิกด้วยกันก็คือโอเคเลยนะ นะครับเล่นเซตนี้ไปมีดูดด้วยในตัวโอเคเลยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
สิบสอง สิบสอง สาม
อืมสามไปเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเอาไอเดีย หกไปก่อนได้ปะ อย่าแปดนะ
หก
แล้วผมก็ warp มาตรงนี้ก่อนแล้วกันเผื่อแบบแท่นมันออก
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
โหไม่ออก ไม่ออกแล้วไงดีแล้วก็ค่อยสิบสองไปข้างใน นะครับขอไล่เตะก่อนแล้วกันนะครับเตะปะ
สอง
อืมขอเตะก่อนแล้วกัน เตะสวย
ตาฉันแล้ว
อ่า ไม่ออกไม่เป็นไรแล้วก็ ไปที่ห้าแล้วกันนะครับผม
ห้า
นะแล้วผมก็จะมาตรงนี้นะถ้ามามามาตรงแท่นอย่างเงี้ยมันก็ดูดติดเหมือนกันนะอย่างเงี้ยนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่แบบความชอบนั่นแหละที่ผมบอกนะครับ ถ้าไม่ปรับนะมึง จี เอ็ม เอ้ยนะครับไม่รู้ว่าโดนด่าโดนคนด่ายับอยู่หรือเปล่านะแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูในคอมเมนต์ ว่าโดนด่าหรือเปล่าเพราะว่าแต่ก่อนเพราะว่าอีตอนแรก jetpack เนี่ยมันใช้ได้ตลอดที่ผมผมมาลองเล่นอยู่นะคือมันไม่มีสองทับสองแล้วผมก็ลองเล่นมันก็ออกจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ไม่รู้ว่า จี เอ็ม ทาง จี เอ็ม เนี่ยแจกของชดเชยเป็นอะไรหรือเปล่า มีของชดเชยป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันมีไหม ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือเปล่า <laughs> เพราะผมไม่ได้ดูเลย โดดรัวๆไปเลยครับ มีการวิกป่ะล่ะไม่มีไม่มีก็จบวิกได้นี่นะ แล้วเราจะเล่นทำไมอ่ะ โอ้โหโดนโดนบัตรเชิญด้วย
เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
อือแฟนเขาติดดีอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าบอกนะว่าบัตรเชิญออกอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
ขอเบิ้ลสองไปแล้วกันนะครับผม โอเค
สี่
ดูดนี่นะครับผม เบิ้ลสองกลับหลังใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ก็จะดูดเหมือนกันอ่ะมาตกแท่นมันก็จะดูดอย่างเงี้ยนะครับ
ตาฉันแล้ว
สามไป อืมเนี่ยก็แล้วแต่เหมือนกันนะว่าคนแบบชอบเป็นแนวไหนแต่ผมว่ามันก็
สร้างแลนด์
โอเคนะเผื่อเอาแบบอยากจะเล่นวิกแนววิกวิกกึ่งล้มอะไรอย่างเงี้ย
นักลงทุน
เออแล้วเป็นแนวแบบแนว recharge หรือว่าแนวอะไรอย่างเงี้ย work นะเอาจริงๆสำหรับ jetpack ผมว่าน่าน่าหาไว้นะครับน่าหาไว้น่าจะแบบได้ใช้แหละน่าจะได้เปลี่ยนแบบมาสลับทรงสลับใช้อยู่นะ นะครับสำหรับตัวเออ jetpack เนี่ยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า จี เอ็ม แจกของชดเชยอะไรไหม มีปะ ไม่มีไหมมีไหมของชดชงชดเชยอะไรมีไหมดูแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเหมือนอัพ patch มาก็ไม่ชดเชยอะไรใช่ปะเหมือนจะไม่ชดเชยอะไรนะครับผม เหมือนจะไม่เห็นชดเชยอะไรนะครับก็โอเคนะครับสำหรับที่นี้ครับตอนแรกก็คือมันเป็นบั๊กนะครับมันเป็นบั๊กก็คือ อ่าใช้ได้ตลอดแล้วทีนี้ จี เอ็ม ก็ได้ทำการแก้แล้วนะครับผมก็ได้มาใช้สองครั้งนะครับก็ดูแล้วเป็นยังไงครับชอบจะหาไหมหรือไม่หาก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าถ้าในความชอบของผมผมว่าหา jetpack ไว้มันน่าใช้มากกว่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่อยู่ที่ความชอบแต่ไอ้ปืนเนี่ย ไอ้ปืนปืนฟองสบู่ discharge เนี่ยผมไม่ค่อยชอบอะผมว่าผมใช้ไพ่มันดีกว่าไพ่มันมีเตะไพ่ตัวใหม่มันมีเตะในตัวแล้วก็มีดิก็มีตัดการ์ดแล้วก็มันก็มีเมืองแพงผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะชอบมากกว่าถ้าแบบจะเอาไปตัดการ์ด แล้วก็อาจจะใส่อย่างอื่นไปเสริมที่มันเป็นฟองอะไรอย่างนี้อย่างเช่นถุงมือไททันหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมีโอกาสที่จะแบบเปอร์เซ็นต์ออกเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่ก็อยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคลแล้วกัน นะครับอยากจะหาไว้ก็ได้นะครับผมก็โอเคแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ